ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดน้องป๊อปสุชาดาครับได้ออกมาโพสต์ครับแล้วก็เคลื่อนไหวบน Facebook เรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ Facebook น้องป๊อปสุชาดาเพชรบ้านแพงนะครับได้เขียนเอาไว้บอกว่าป๊อปลงจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์หลังจากที่บอสโจสั่งพักงานเหตุเกิดจากลาบ่อยคือเรื่องจริงค่ะเนื่องด้วยช่วงหลังป๊อปมีอาการปวดหลังนะครับเกิดจากการนั่งรถนานๆรถตอนเดียวเดินสายหลายร้อยกิโลจึงทำให้ปวดหลังและมีอาการปวดมาเรื่อยๆนะครับทำให้งานเนี่ยไม่ได้ทำแบบเต็มที่จริงๆจะประคองให้จบฤดูกาลนะคะแล้วจะแจ้งบอสและเมื่อบอสแจ้งแล้วก็ขอน้อมรับค่ะขอบคุณบอสโจซอนุชนะครับแล้วก็ แท็กมายังนะครับทางด้าน สอนุชนะครับแล้วก็ย่าสุภาพป๋าอำนาจและทีมงานผู้บริหารทุกคนที่มอบโอกาสได้สร้างผลงานบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังนี้ขอบคุณองค์กรสาวน้อยนะครับที่เป็นพื้นที่ที่ดีและอุดมสมบูรณ์ในการพัฒนาตัวเองขอบคุณเพื่อนร่วมงานทีมเพชรที่น่ารักทุกคนนะคะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับ FC ที่คอยผลักดันให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณแม่แม่ FC ที่รักและเมตตานะครับ ทางนั้นบอสโจก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าเอาใหม่ลูกนะครับให้ร่างกายแข็งแรงค่อยมาสู้กับหมู่ใหม่นะครับเนาะอุ้มอิมก็ไปคอมเมนต์นะครับ อุ้มอิมก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องครับทุกคนสรุปว่าลงจริงๆนะครับทุกคนเมื่อวานนี้เนาะใครบอกว่าบอสโจทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือไม่ใช่คอนเทนต์นะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะเราก็ได้ทราบไปแล้วกับเหตุผลหลักๆของน้องป๊อปสุชาดาเพชรบ้านแพงครับซึ่งเผยสาเหตุนะครับว่าตัวเองเนี่ยปวดหลังนะครับแล้วก็มีอาการปวดมาโดยตลอดนะครับทุกคนหลังจากที่เดินสายเนาะทุกคนโอ้โหหมอลำอย่างที่บอกครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสบอกว่าถ้ารถตอนเดียวก็น่าจะหนักอยู่นะทุกคนกับการเดินทางทุกวันแต่ทีนี้น้องก็บอกแล้วว่าน้องเนี่ยก็ประคับประคองตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็อยากจะประคับประคองนะครับให้จบฤดูกาลแต่ทีนี้บอสโจเหมือนกับว่าได้แจ้งแล้วก็ขอน้อมรับนะครับแล้วก็บอสโจเนี่ยได้สั่งพักงานนะครับก็ขอน้อมรับมาณที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะหลังจากที่นะครับเหตุเกิดเนี่ยจากการลาบ่อย คือเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงที่น้องลาบ่อยจริงๆเนาะด้วยป๊อปเนี่ยมีอาการปวดหลังนะครับเกิดจากการนั่งรถนานๆรถตอนเดียวเดินทางหลายร้อยกิโลในแต่ละวันนะครับจึงทำให้ปวดหลังและมีอาการปวดมาเรื่อยๆนะครับทำให้งานเนี่ยได้ ทำได้ไม่เต็มที่นะครับเนาะสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ครับที่บอสโจเนี่ยได้มีการนะครับโพสต์ถึงน้องป๊อปสุชาดาเพชรบ้านแพงครับทุกคนเกี่ยวกับป๊อปเนี่ยลางานบ่อยไปแล้วนะใช่ไหมครับทุกคนเมื่อวานนี้บอสโจก็ ได้มีการโพสต์ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็บอกว่าเอ๊ะสรุปใช้คอนเทนต์มอบโล่หรือเปล่าชาวเน็ตก็เลยตาดีนะครับว่าการมอบโล่เนี่ยน้องป๊อปเนี่ยได้รับโล่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเนาะซึ่งบอสโจเนี่ยก็ได้โพสต์เมื่อวานนี้หลายคนก็สงสัยว่าสรุปเรื่องจริงหรือคอนเทนต์นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เลยนะครับที่บอสโจได้มีการโพสต์บอกว่าป๊อปถ้าจะลางานบ่อยขนาดนี้ ก็พักไปเลยนะลูกนะครับบอสโจก็บอกแบบนี้ก็คือตรงๆครับทุกคนคือตรงๆนะครับ บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่า บอสโจเนี่ยทำไม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่บอกน้องส่วนตัวใช่ไหมครับแต่คืออุ้มอิ้มเข้าใจบอสโจนะ อุ้มอิ้มเข้าใจบอสโจนะครับว่าหนึ่งเลยก็คืออยากให้เตือนทุกคนว่าถ้าใครลาบ่อยเนี่ยก็คือพักไปเลยคือไม่ได้อยากจะบอกแค่น้องป๊อปสุชาดาคนเดียวนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เนาะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งเลยให้กับ หมอลำหลายๆวงครับอย่างเมื่อวานเนี้ยคุณบอยศรีชัยก็ได้มีการมาแชร์ไปทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องป๊อปก็ได้เผยสาเหตุแล้วนะว่าน้องอยากจะประคับประคองให้จบฤดูกาลนั่นแหละแต่ด้วยร่างกายแล้วก็บอสโจเนี่ยสั่งพักก่อนก็อาจจะไม่ได้ไปต่อถึงจบฤดูกาลใช่ไหมครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องป๊อปสุชาดาด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้รักษาสุขภาพเนาะอย่างที่บอสโจบอกว่าเดี๋ยวคือมีโอกาสเดี๋ยวค่อยกลับนะครับมาลุยกันใหม่นะก็รักษาตัวเองให้ดีก่อนครับทุกคนเนาะสุขภาพสำคัญที่สุดนะครับสุขภาพสำคัญที่สุดจริงๆทุกคนอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยคือคนสนิทของอุ้มอิ่มเนาะเป็นผู้จัดการอุ้มอิ่มเนี่ยนั่งรถนานเหมือนกันครับทุกคนแล้วก็เป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับก็ทำให้แบบว่าต้องเข้าไปผ่าตัดเลยถึงขั้นได้ผ่าตัดเลยอายุน้อยๆอยู่เลยนะครับทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไปตรวจพี่อิ่มแนะนำให้ไปตรวจกับคุณหมอเลยว่าเส้นมีเส้นตรงไหนที่ มันทับเส้นประสาทเราหรือเปล่าเพราะถ้ามันปล่อยให้แบบระยะเวลาที่แบบเนิ่นนานกว่านี้นะครับ อาจจะทำให้น้องเนี่ยสุขภาพแย่ลงแล้วก็หนึ่งเลยก็คือร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะครับอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าฉันยังแข็งแรงฉันยังเดินทางได้ฉันยังสุขภาพดีไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่สุขภาพคนเราไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่อุ้มอิ่มเนี่ยนั่งรถคันเดียวกันกับผู้จัดการอุ้มอิ่มผู้จัดการอุ้มอิ่มเดี้ยงไปแล้วอุ้มอิ่มยังนั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าร่างกายของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทางด้านน้องป๊อปสุชาดาสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับน้องก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่มากฝีมือแล้วก็มากความสามารถนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับในทุกๆเส้นทางก็แล้วกันนะครับเนาะคิดว่านะครับน้องเนี่ยก็น่าจะไปรักษาตัวแล้วไม่แน่นะครับในฤดูกาลหน้า นะครับเราเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะได้เห็นน้องกลับมาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นได้ครับทุกคนอุ้มไม่ทราบจริงๆว่าน้องลาบ่อยหรืออะไรยังไงหรือเปล่า นะครับนะอุ้มอิมไม่ทราบเลยว่าน้องแบบลาบ่อยหรืออะไรยังไงคืออุ้มอิมแบบคือเราแทบจะไม่ได้ดูเลยเพราะว่าคนสมาชิกในวงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเนาะบางคนก็บอกว่าน้องป๊อปเนี่ยไม่ได้ลาบ่อยใช่ไหม อันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะว่าภายในเขาอะไรยังไง นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ นะครับน้องป๊อปสุชาดาด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอิ่มเนาะจะเอาข้อความของน้องป๊อปเนี่ยมาขึ้นให้ทุกคนได้ดูท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปส่งกำลังใจให้กับน้องป๊อปสุชาดาด้วยกันแล้วกันครับทุกคนให้น้องรักษาสุขภาพ แล้วก็กลับมาสู้งานต่อนะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกเชื่อว่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรักน้องเยอะ แล้วก็สนับสนุนน้องนะครับถ้าน้องกลับมาอีกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับข่าวอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โหเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วยถ้าไม่ไหวก็คือจอดพักก่อนนะครับเนาะจอดพักก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปนะคะ